สุขสันต์วันเกิดนะ มีความสุขมากๆ ก็ ปีก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเนาะ ก็ปีนี้ก็อยู่ไกลกันมากขึ้น แต่ยังไงก็เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็ได้เจอกันละ ไว้กลับมาแล้วก็ไปฉลองด้วยกันนะ คิดถึงมากๆ รักนะ จุ๊บ
เมยสุขสันต์วันเกิดนะ มีความสุขมากๆ ปีนี้ก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมทุกปี ขอให้สวยขึ้น ขอให้เรียนเก่งๆ ปีนี้ก็ นั่นแหละคิดถึงเมยมากนะ รีบๆกลับมาได้แล้ว กลับมาไปไหนกันดี ไปกินหมูกระทะดีกว่า ไปกินส้มตำ เมยอยากกินไหมอ่ะ ไปด้วยกัน นั่นแหละ แล้วก็ ตอนขากลับก็ขอให้กลับดีๆนะ รีบๆกลับมาได้แล้ว คิดถึง โอเค บ๊ายบาย
อีเมย Happy birthday นะมึง กูขอให้มึงมีความสุขมากๆ ผอมๆ สวยๆ กลับมาหาพวกกูไวๆนะจ๊ะ คิดถึงมึงมากๆเลย จุ๊บๆ
สุขสันต์วันเกิดนะเมย ขอให้มีความสุขมากๆ มึงมีแฟนแล้วนี่ทิ้งพวกกู ช่างเหอะ กลับมาเร็วๆคิดถึง เอาเบนกลับมาด้วย เอาเพื่อนเบนที่เป็นผู้ชายกลับมาด้วย
ฮัลโหล สวัสดีน้องเมย วันที่ 16 เมษายนวันเกิดแล้วใช่ป่ะ โอเค happy birthday นะจ๊ะ แล้วก็มีความสุขมากๆ สวยวันสวยคืนให้จริงมันก็สวยอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ ยังไงก็รีบกลับมานะเพื่อนๆรออยู่ คิดถึงมึงมากๆ โอเค ไปละ บ๊ายบาย กูเช็ดหัวต่อก่อน ที่จริงกูเพิ่งอาบน้ำเสร็จ โอเค บ๊ายบาย
ฮัลโหลเมย Happy Birthday เนาะก็วันเกิดปีนี้ก็17แล้วเนาะก็ขอให้มึงมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเนาะแล้วก็ ขอให้รักกับเบนนานๆเลยเออแล้วก็ สวยวันสวยคืน อะไรอีกดี ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ กลับมาเร็วๆละกันคิดถึงมึงแล้วก็ ไว้เจอกันเนาะรักเนอะ
ไอ้เมยสุขสันต์วันเกิดนะเว้ย คิดถึงมึงมากๆมีความสุขมากๆแล้วก็อีกเดือนนึงจะกลับใช่ป่ะ กลับมาหาพวกกูด้วยนะกูคิดถึงมึงจังเลยกูแอบแบล <laughs> กูสวยขึ้นใช่ปะล่ะไม่ใช่ กลับมาไวๆนะกูคิดถึงมึงนะ
หนูคือทาสรับใช้เอง
<laughs> จะมึงเป็นคนอัดคลิป
<laughs> ไอ้บายค่ะ
บ๊ายบายคิดถึงมึงนะ
บ๊ายบายค่ะ
จุ๊บด้วย <laughs> จุ๊บดิจุ๊บดิ
ไม่ถึง
สุขสันต์วันเกิดนะเมยสุขสันต์วันเกิดเรา
สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่เมย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Happy Birthday นะเมย ปีนี้ก็17แล้วมีความสุขมากๆแก่ขึ้นอีกปีแล้ว ก็ขอให้ มึงอยู่ที่นู่นนะดูแลตัวเอง เวลาคิดมีปัญหาแล้วก็ปรึกษาพวกกูได้ แล้วก็ อีกไม่กี่เดือนก็เจอกันแล้วเนาะ กูคิดถึงมึงนะ ไงก็ Happy Birthday นะจ๊ะ
ฮัลโหลเมย สุขสันต์วันเกิดนะรีบๆกลับมา กูไม่มีเน็ตอะกูเลยต้องรีบมาไวไปไวไว้เจอกันบ๊ายบาย
Happy Birthday นะเมยมีความสุขมากๆนะ อายุ17แล้วใช่ปะก็ขอให้คิดอะไรก็สมหวังเรียนติด แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกแป๊บเดียวเอง คิดถึงมากมายอยากเมาด้วยมากเลยอ่ะ ก็ใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มนะเหลืออีกแป๊บเดียวเอง มีความสุขมากๆอยากทำอะไรก็ทำนะจ๊ะแต่กลับมาเจอกัน คิดถึงจุ๊บๆรักแกนะ
สวัสดี Happy Birthday นะ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย มีความสุขมากๆเด้อ รักกับน้องบีนานๆ แล้วก็อย่าลืมบีนี้นะ บุญพูดเร็ว
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
บ๊ายบาย
Happy Birthday นะเมย มีความสุขมากๆนะ ขอให้เป็นปีที่ดีนะ ปีนี้แล้วก็ อย่าดื้อนะ รู้เปล่าใช้เงินประหยัดประหยัดอย่าช้อปปิ้งเยอะ แล้วก็เก็บผู้ชายมาฝากด้วยไม่ใช่ล้อเล่น ก็ขอของฝากขอชิ้นใหญ่ๆใหญ่ใหญ่ที่สุดเลย แล้วก็ จะบอกว่ากลับมาเร็วๆกลับมาแล้วก็โทรหานะ ไว้เอาไว้ไปกินส้มตำตามสัญญา นะ แล้วก็ จะบอกว่าหน้าไม่พร้อมเลยเพราะว่า โดนบังคับให้มาถ่าย โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย